สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนานาทุกท่าน คลิปนี้ก็นำวัตถุมงคล ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมครับ อันนี้เป็น รูปหล่อ อันนี้พิมพ์เล็กครับ เห็นแบบนี้จะเป็นพระตลาดทั่วไป ก็ว่าได้นะครับนี่ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆ ที่รู้จัก แล้วก็ศึกษา ประสบการณ์กับหลวงปู่ก็จะรู้ว่านี่เป็นปี 31 ครับ ปี 31 นี่เป็นพิมพ์ใหญ่ครับ 31 ดียังไงครับ เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์นะครับ รถชน รถแท็กซี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รถแท็กซี่อยู่ตรงกลาง ข้างหน้าเป็น 10 ล้อ ข้างหลังก็น่าจะเป็น 10 ล้อเหมือนกัน นะครับ ก็อัดประสานงาน เข้ากัน ประสานงานะ เข้ากัน คนขับแท็กซี่ไม่เป็นอะไรเลยนะครับ นี่แหละครับ ห้อยรุ่นนี้แหละ ตามตลาดพระ ถ้าใครไม่ได้ศึกษาจริงๆ เห็นผ่านๆ ก็จะคิดว่าเป็นพระใหม่ทั่วไปนะครับ แต่จริงๆก็คือพระใหม่ทั่วไปแหละ แต่เพียงแต่ว่ารุ่นนี้เกิดประสบการณ์แล้วนะครับ ถ้าเราเห็น เดินตามตลาดพระเห็นลักษณะพิมพ์แบบนี้นะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะครับ ถ้าใครศรัทธาหลวงปู่ อยากจะเช่าหาวัตถุมงคลที่ ไม่แพงมากนะครับ ก็ใช้รุ่นนี้ได้นะครับ ปี 31 นะครับ ปี 31 31 จนถึงตอนนี้ก็ เก่าพอสมควรอยู่นะครับ ปี 31 ก็ผ่านมาก็ 10-20 กว่าปีแล้วนะครับ สวยไหมครับพี่ๆ มีต่อโค้ดด้วย นี่ ผิวโลหะปี 31 จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ปี 31 ถ้าเป็นผ้าใหม่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ผ้าใหม่ ผ้าเก่าก็จะเนื้อโลหะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่เป็นผ้าใหม่ที่น่าสะสมนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ ลอง เสิร์ชหา เดินตามสนามพระก็พอจะเจอบ้างครับ น้อยคนที่รู้จักนะครับ แบบนี้ ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้เป็นปี 31 เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะนำเสนอรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นอื่นๆที่น่าสนใจให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูว่า เนื้อไอลักษณะโลหะแล้วก็ รุ่นของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่เกิดประสบการณ์ ก็จะเอามาเล่าให้พี่ๆเพื่อนๆได้ฟังนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการสะสม เผื่อใครยังไม่มีกำลังที่จะเช่า วัดห้วยเขน แล้วก็วัดบางคลานที่เป็นพิมพ์หลักนะครับ พิมพ์หลักสากลก็ สามารถห้อยรุ่นนี้ไปได้นะครับ เกิดประสบการณ์เหมือนกันนะครับ เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน